ครับสบายดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับลุงภูไทวันนี้นะครับลุงภูไทสิมา เปลี่ยนคาบูเครื่องตัดหญ้านะครับพี่น้อง เครื่องคาบูนี่ก็ผมก็ได้สั่งมาจากลาซาด้าแล้วนะครับ ผมก็สิเปลี่ยนลองเบิ่งนะครับ เป็นหรือว่าเป็นก็ผมก็ยังบ่จักคือกันครับพี่น้อง นะครับ แต่ผมก็ได้เบิ่งคลิป วิดีโอของครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับเพิ่นได้เปลี่ยนให้เบิ่งมาหลายเทื่อแล้วนะครับ แต่การเบิ่งกับการเหตุการณ์ทำมันสิบ่คือกันนะครับพี่น้อง การเบิ่งก็เป็นแนวนึงนะครับเวลาเราปฏิบัติจริงๆมันก็สิเป็นอีกแบบนึงนะครับ วันนี้ผมก็เลย สิมาเปลี่ยนลองเบิ่งนะครับ จะทำงานได้คือเก่าหรือบ่มาจักนะครับพี่น้อง เครื่องตัดหญ้านะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ผมซื้อมาตั้งแต่ 2548 นะครับจนฮอดวันนี้ก็ประมาณ 14-15 ปี นะครับแต่ผมก็ใช้งานแต่เฉพาะยามฝนนะครับ ยามไร่ยามนาก็ใช้งานมันนะครับแต่ยาม แล้งยามยางมากก็นี่ก็บ่ได้ใช้นะครับพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้ แก้ไขแนวอื่นอย่างเลยนะครับพี่น้องผมเปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนของอากาศมัน นะครับ ก็รู้สึกว่าเครื่อง ตัดหญ้ารุ่นนี้ก็จะเป็น เครื่องที่มีความทนทานทรหดอีหลีนะครับพี่น้อง ผมใช้งานมานานนะครับ แล้วก็การใช้งานของผมนะครับบ่แม้แต่ใช้ในครอบครัว อย่างเดียวนะครับ งานหลวงงานลาดงานอย่างต่างๆนานาอยู่ในหมู่บ้านก็แม่นหมดครับพี่น้องเอาไปใช้นำกันหมดนะครับ แต่ก็ใช้แต่ยามฝนคือผมได้เรียนไปนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันเบิ่งครับ ว่ามันจะเป็นอะไรครับพี่น้อง พัสดุตัวนี้นะครับผมก็ได้สั่งมาจากลาซาด้านะครับก็ลองเบิ่งนะครับพี่น้องมันสิใช้ ดีใช้ทนใช้ทานส่ำใดยัง บ่จักเนาะผมก็ยังบ่เคยใช้นะครับ มาเปิดกล่องดูนะครับว่าจะมีอะไรอยู่ข้างใน สินค้า จะมาตรงที่เราสั่งไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นคาบูนะครับเครื่องตัดหญ้า GX35 นะครับที่ผมได้สั่งมานะครับ ก็ผมก็สิ เอามาใส่ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง นะครับก่อนที่ใส่เราก็ต้องมีการ รื้อส่วนต่างๆที่เป็นของเก่าออกซะก่อนนะครับ อันนี้คือของแท้นะครับมากับเครื่อง แต่ว่ามันเป็นเพราะหยังผมก็ยังบ่รู้นะครับ คือตอนนี้มันสตาร์ทบ่ได้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นคาบูตัวใหม่นะครับที่ผมจะเอามาใส่แทนคาบูตัวเก่านะครับ ก็เป็นว่าผมได้ใส่เข้าไปในเครื่องเรียบร้อยนะครับพี่น้อง แล้วก็สามารถที่จะติดได้แล้วก็ใช้งานได้นะครับ ก็เป็นว่าสินค้าที่ผมได้รับมาก็เป็นสินค้าที่ มีคุณภาพพอสมควรนะครับพี่น้อง ยังเหลือแต่ว่าการใช้งานนะครับ สิได้ยาวนานส่ำใดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะนำเสนอท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้นะครับอยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ